หลักสูตรสันติศึกษาเป็นหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าได้ออกแบบและจัดวางแนวทางของการฝึกฝนพัฒน,ฒนาตนเองทั้งในแง่ที่เป็นเรื่องของสันติข้างในและเดินทางออกไปสร้างสันติข้างนอก peace is every breath สันติภาพทุกลหมหายใจ นั่นก็หมายความว่าไม่ต้องให้รอให้เราตายไปแล้วจึงค่อยมีสันติภาพทุกลงหายใจหายใจเข้าหายใจออกก็มีสันติภาพไรศิกขาก็คือกระบวนการในการพัฒนาสันติภาพให้เกิดขึ้นโดยใช้หลักการสันติวิธีมักแปดเป็นสันติวิธีในพุทธศาสนาสตินี้เป็นมารดาของสันติภาพเป็นต้นทางในการสร้างสันติภาพสติเมื่อใดสันติเมื่อใด เมื่อกระบวนการเป็นแบบนี้ผลลัพธ์ที่จะตามมาในสี่ภาพด้วยกันภาพที่หนึ่งก็คือ physical development หรือว่า physical p i a c e สัดติภาพเชิงกายภาพที่มันเกี่ยวข้องและสัมพันธ์นกันกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาชีพการเป็นอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราใส่ใจเรื่องโคกหนองนาที่เราทําเรื่องโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลโคกหนองนาโพลีโมเดลเหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัวว่าผู้ใดก็ตามปลูกป่าสร้างสะพาน ขุดบ่อน้ำํทำทาถนนหนทางก็จะได้บุญทั้งกลางวันและกลาง อันนี้เป็นสิ่งที่เราเองได้ทํามาอย่างต่อเนื่อง<ส>เห็นผลเป็นที่ประจกักษ์เขาย้ายพื้นที่ไปสุพรรณบุรีฮิสเกตเจ็ดแห่งลหลายแห่งเราไปเป็นที่ปรึกษาไปช่วยดูแลมีหลักสูตรระยะสั้นขึ้นมาทั้งในส่วนที่เป็นพุทธกศิกรรมธรรมชาติเพื่อตอบโจทย์ความต้องการเทรนนิ่งเอานวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยทำงานกับเครือข่ายของเราเอาใจใส่ชุมชนแล้วท่านเลขาหลักสูตรปริยเอกท่านคุณปรารถนากเกณฑ์ก็ลงพื้นที่ไปทํางาน ไปเยี่ยมยามถามข่าวไปทำนู่นทำนี่กับชาวบ้านชาวนาผลลัพธ์ประการที่สองที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราได้ใช้กระบวนการสันติวิธีก็คือเรื่องของพฤติกรรมคำว่าภาวิตาศีละในภาษาบาลีก็หมายถึงพฤติกรรมจเจริญแล้ว ชุมชนเจริญแล้วภาษาอังกฤษใช้คำว่า social peace แม้เราจะไม่สามารถดักต้นทางได้บางครั้งอาจจะเกิดความขัดแย้งเห็นไม่ตรงกันล้วก็สามารถใช้เรื่องการกล่เกลี่ยเข้ามาช่วยกระบวนการในการประนีประนอมกระบวนการในการเจรจาในการกล่เกลี่ยในการพูดคุยหลักสูตรของเราก็มาทําเรื่องศูนย์เตเกลี่ยเริ่มต้นจากการลงนามเอโมยูกับสถาบันพระปกเกล้าสํานักง,งานศารยุติธรรมรวมไปถึงกระทรงวงยุติธรรมสํานักง,งานกิจการยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิและเสรี แล้วก็ขยายผลพัฒนาผู้ไกลเกลีย่ยท่านผู้อเมริกันหลาสุดปริญญาโทลาบาโมดวาทากวิโทก็ลงไปทํางานไปเทรนนิ่งผู้ไกลเกลีย่ยขึ้นทะเบียนผู้ไกลเกลีย่ยตั้งศูนย์ไกลเกลีย่ยทางจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดขอนแก่นแม้ในยุทยากรุงเทพมหานครประการที่3สันติภาพในเชิงจิตภาพเราเองเห็นความสําคัญของเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะเรามองว่า สติเป็นต้นทางของสันติภาพสติเป็นมารดาของสันติ เราจึงให้ความใส่ใจการเรียนการสอนจึงเริ่มต้นด้วยวิชาสติภาวนาเพื่อสันติภาพหรือสติสำหรับวิศวกรสันติภาพ,ภาพเปิดหลักสูตรมาก็เริ่มต้นด้วยการแทรนิ่งสติหรือเทรนนิ่งมาย์ฟเนสให้กับลูกศิษย์ของเราจนเรามั่นใจได้ว่าเขามีประสาทแข็งพอสมควรเขามีภูมิคุ้มกันพอสมควรเขามีวัคซีน,นคือสติในการดูแลจิตใจของเราพอสมควรเราจึงใส่วิชาจากตัวรู้ ไปหาความรู้เรายังได้นําเอานวัตกรรมอนโนฮาวองค์ความรู้ที่เรามีนั้นไปจับมือกับกระทรวงศึกษาธิการโดยมีท่านอาจารย์บวรศักดิ์เป็นประธานพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่มีสติสมาธิเป็นฐานให้สพททั้งหมดโรงเรียนในประเทศไทยที่ขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการได้นาเอากระบวนการเรียนรู้ที่มีสติสมาธิเป็นฐานมีกระบวนการเรียนรู้ไปพัฒนาไปฝึกอบรมเจเนเรชันยุคใหม่ของเรานักเรียนของ เราให้มีตัวรู้นําความรู้สันติภาพในเชิงปัญญาภาพการทําวิจัยของราสุดสันติศึกษาเป็นการทําวิจัยตามบันได9ขั้นองค์ความรู้ใหม่เราเรียกว่าเป็นปัญญาภาพที่จะทําให้องค์กรชุมชนต่างๆพื้นที่ต่างๆนักปฏิบัติการสันติภาพต่างๆสามารถนําองค์ความรู้ใหม่ไปต่อยอดไปใช้ในชุมชนจนสุดท้ายจนถึงกระบวนการในการติดตามรักษาต่อยอด ให้งานของเรางานสันติภาพมันสัเทนนมยั่งยืนต่อไปภายใต้สันติปณิธานที่ว่าข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอบำเพ็ญสันติบารมีพัฒนาชีวีให้รู้ตื่นและเบิกบานร่วมประสานมนุษย์และสังคมให้อุดมด้วยสันติสุขในทุกลมหายใจตลอดไปเถิด